สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับ ครับมื้อนี้บรรยากาศ ตอนสี่โมงครึ่งครับแต่ว่า ท้องฟ้าก็ เป็นครึมๆครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่ครับพอดีผม <coughs> เมื่อวานนี่ไปซื้อพันธุ์หญ้ามา ว่างๆก็เลยถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่ไปซื้อพันธุ์หญ้ามามาปลูกครับเป็นพันธุ์ซิกแนวครับ เบิ่งครับ นี่คือวิธีการปลูกเขาครับผมเดี๋ยวเราไปย่างเลาะเบิ่งน้ำนะครับ ภาพอาจสิสั่นเลยเด้อครับเด้อ เพราะว่า ขากล่องก็บ่ได้เอามาครับ เดี๋ยวผมต้องจับมือใดนี่มือขวาเนาะ นี่ครับ เอาสูบน้ำมาครับ ไปเขื่อนพูนแล้วก็มาปล่อยลงนี่ครับ ก็คือคงจะพอแล้วครับไอ้น้ำนี่เอาอาศัย มันทั่ว ถึงก็ยังบ่ทั่วดีปานใดหรอกครับ ก็ยังมีหมองเปียกหมองอันนั้นอยู่ครับเป็นพันธุ์หญ้าพันธุ์ซิกแนวครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ก็ลองเบิ่งสูตรเพิ่นแนะนำมาครับว่าให้ปั่นเอาว่าซั่นบ่ต้องเหยียบใส่ต้มว่าซั่น ให้ให้ปั่นแล้วก็ขังน้ำไว้เพิ่นว่า ผมก็เลยลองลองเบิ่งครับ แต่บ่ฮู้ว่ามันจะออกมาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สูบน้ำตั้งแต่มื้อวานเลยครับ สูบน้ำใส่ก็ น้ำก็ยังบ่ทันได้ทั่วเพราะว่า เฮาไถเบิดครับไถเบิดแล้วบัดนี้น้ำมันก็ แล่นไปเบิดเลยแต่บัดนี้ ซื้อหญ้ามาโลละห้าบาทครับเมื่อวานนี้ก็ได้มา เจ้าของสวนหญ้าเพิ่นตัดให้ห้าสิบกิโลครับ ก็ได้มานี่แหละครับก็ได้มาซ้ำนี่ครับนี่ประมาณ งานกว่าๆหน้าให้นี่มันสิอยู่ประมาณสามงานครับ แต่น้ำก็แล่นจนสิทั่วเบิดไฮ่แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าหลักๆผมคือต้องการแค่ บริเวณ ที่ผมปั่นเนาะครับเนาะ ก็จังมาติดตามเบิ่งครับผมก็ ผมก็เพิ่งลองเบิ่งเทื่อแรกนี่แหละครับเพิ่นว่าจังซี่ก็ว่านำเพิ่นครับผม เป็นพันธุ์หญ้าซิกแนวครับเพิ่นบอกว่าจะดีกว่าแพงกุล่า สำหรับให้งัวให้ควายนี่นะครับ ก็ลองเบิ่งครับว่า เดี๋ยวก็ติดตามกันเรื่อยๆผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับว่า ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับพี่น้องเบิ่งครับ ตรงมันแห้งๆนี่มันก็ผมก็อยากมันตายอยู่ครับเพราะว่าน้ำมัน ยังไหลบ่ทันทั่วเลยครับ เพราะว่าหน้าเฮามันไฮ่ใหญ่ครับแล้วเฮาบ่ได้ปลูกเบิดไฮ่ บัดนี้น้ำมันก็แล่นไปทางผุนก่อนครับเพราะว่าทางผุนเป็นเขื่อนเนาะ ไปทางมันต่ำก่อนครับ แต่ตอนนี้ก็อนาคตว่า จะเอา อาจจะซื้อพันธุ์ลูซี่มาหว่านครับในไฮ่นาก็กะว่า เฮา ก็ปลูกไว้เพื่อนี่แหละครับ พอหอดหนาหน้าเขาก็จังคอยเอาพันธุ์มันไปขยายลงหม่องอื่นครับ แต่นี่ก็เอาแบบนี้ไปก่อนครับ ปลูกในไหหน้าไปก่อนครับ ก็คือมื้อนี้ก็คือ คิดว่าน่าจะ สูบให้มันได้ เกือบทั่วเบิดนะครับทั่วเบิดตัวที่เขาปลูกนี่ครับนี่ มันแห้งนะครับนี่หญ้า แต่บ่ฮู้มันสิติดของผมบ่นะจะสิเกิดในผมบ่ก็ลองเบิ่งครับ เพราะว่า เพิ่นก็บอกมา แนวนี้เนาะว่า ให้ลองเอามายายเบิ่งไถๆแล้วเอามายายเบิ่งเด้ออ้ายเด้อเพิ่นว่า แล้วก็ แล้วก็เอารถมาปั่นเพิ่นว่า เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นลองเบิ่งครับเพิ่นก็บอกว่ามันเกิดดี แต่บัดพอเฮ็ดแล้วมื้อนี้เพิ่นก็โทรมาถามผมว่าเป็นจังได๋อ้ายว่าซั่น เป็นจังได๋อ้ายคืออยู่บ่ว่าซั่นอ้าวผมก็นึกว่าเพิ่นมีประสบการณ์ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีประสบการณ์คือกันผมก็สิลองคือกันว่าซั่นฮ้วยว่า ฮะก็ถือว่า ลองก็ลองแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ฮู้ยังวะ จะหยาดเนาะพี่น้องเนาะ จะฮู้ยังครับ เดี๋ยวเฮาย่างมาเบิ่งทาง ตั้งแต่ไทยผมยังบ่ทันได้ย่างมาเบิ่งเลย น้ำมันหัวออกนี่เลยก็ สูบจังได๋ก็บ่เต็มเลยครับพี่น้อง เบิ่งน้ำมันมาฮอดพี่ครับ ไหลมาฮอดผมว่าผมจะขันไว้ในหัน ขันบ่ให้น้ำมันมานี่นะครับ น้ำมันลงมานี่หลายครับ นี่ก็เป็นเขื่อนครับเป็นเขื่อน แต่ก็สูบน้ำจากนี้นะครับขึ้นมา โอ้ยเพิ่นก็หาปลาอยู่ แต่นี่ผมกับให้รถไถเพิ่น อันนี้ไว้ จักหน่อยครับ จงไว้เพราะว่าริมคันนะมันจะคัวครับพี่น้องมันเป็นดินอย่างใดแล้ว มันจะคัวผมก็เลยให้เพิ่นจงไว้ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยหอยเขาไงครับ บ่ได้ตายได้นี่ครับ นี่ หอยเชอรี่ เดี๋ยวปล่อยปล่อยครับ ยามนี้มันจอยครับพี่น้อง ยามฝนมันจังอ้วนจังพี่ เฮ้ยเนี่ยครับชีวิตแต่ละมือก็อยู่กับสวนอยู่กับงัวครับงัวสองตัว ก็ลงทุนปลูกไปครับ เพื่อ มีหยากอะเพื่ออยากเอามาเพิ่มอีกจักตัวจักใดครับ ถ้ามีโอกาสทำมันเนี่ยจักหน่อยเนาะ นี่ เดี๋ยวเขาจะขันนี่ไว้ครับพี่น้อง โอเคครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ้งซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจนายตั้งใจนำนะครับเด้อสำหรับผมวันนี้นายตั้งใจครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ